เดือนที่แล้วนะคะ เฟิร์นกลับบ้านที่บึงกาฬ กลับรอบนี้นานกว่าทุกรอบนะคะ รอบนี้เฟิร์นกลับ 5 อาทิตย์ น้าๆก็สงสัยนะคะ ว่าทำไมลางานได้นานจัง เลยตอบแกไปว่าลาออกค่ะ เลิกทำงานส่งจดหมายแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้อยากจะตั้งใจเรียนภาษาดัตช์ กลับมาที่บ้านน้องหมาดีใจมากๆ พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ดีใจเหมือนกันค่ะ ก่อนกลับบ้านนะคะ เฟิร์นไปเที่ยวเชียงใหม่มา แล้วก็ซื้อจักรยานเป็นของขวัญให้พ่อกับแม่
อันนี้
เป็นไอเดียของแฟนนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นชาวดัตช์เนาะ ชาวดัตช์กับจักรยานก็มาคู่กันอยู่แล้วก็เลยอยากให้พ่อกับแม่ขี่จักรยานออกกำลังกาย
นาง
สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ อยู่บ้านก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็แวะมาดูงานวันเด็กนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนสมัยประถมเฟิร์นนะคะ เฟิร์นก็ซื้อขนมไปสมทบกับคุณครูนะคะ ให้คุณครูแจกเด็กๆ วันถัดมามีผู้ใหญ่ใจดีเหมาก๋วยเตี๋ยวป้าเทือง ให้ไปแจกเด็กๆ เฟิร์นก็เลยมาช่วยทำ จากประสบการณ์การขายขนมจีนมา 2 ปี ก็เลยสามารถทำก๋วยเตี๋ยวได้อย่างคล่องแคล่ว ก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> กลับมาบ้านหมาก็หาเรื่องเลยค่ะทุกคน มอลลี่นางเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นหนู มันมีหนูตัวหนึ่งอยู่ในลำโพง แต่ว่าตอนนั้นน่ะ หนูออกไปแล้ว แต่น้องมอลลี่นางก็ไม่ยอมนะคะ นางก็กัดจนลำโพงขาด แต่ว่าลำโพงตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะค่ะ มันพัง สุดท้ายก็ไม่เจออะไรแล้วนางก็หยุด เปย์หมาหนักมากรอบนี้ ซื้อทั้งขนมให้ ซื้ออาหารเม็ดให้ อือหือ ทาสหมา ตอนเช้าตื่นเช้ามาก 6 โมงนี่ตื่นแล้วนะคะ เพราะว่าเสียงหมาหอน <laughs> ตื่นเช้าทุกวันเลยค่ะ อยู่บ้านไม่ค่อยทำอาหารนะคะ แต่ว่านึกอยากกินค่อยทำ อันนี้คือทำซุปกิมจิให้แม่กินนะคะ ถามว่าอร่อยไหม นางก็ยิ้มแล้วบอกว่า เออ อร่อยอยู่ ว่าซาน ถ้าถามแม่สามีนะคะ แกจะบอกว่า อื้อหือ อร่อยมากๆ โอ้โห อร่อยสุดๆ อะไรแบบนี้ <laughs> ภาพประกอบไม่ค่อยจะมีอาหารนะคะ ส่วนมากมีแต่หมา อันนี้ก็เห่าหอนกันอีกแล้วนะคะ ลงทรายไว้หน้าบ้านว่าจะปูกระเบื้องที่บ้านนะคะ กำลังรีโนเวท บ้านเฟิร์นอยู่ใกล้กับวัดนะคะ บางครั้งก็มาวัดบ้าง มาทำบุญแล้วก็มาเล่นกับหมากับแมว ชีวิตในชนบทนะคะ เรียบง่ายสุดๆ กลับจากวัดหมาก็มารอรับเลยค่ะ ดีใจมากๆ นี่คือซีกับมอลลี่นะคะ มอลลี่คือติดแม่มาก มองหาแม่ตลอดเลย ด้วยความที่ว่าเราเป็นลูกคนเดียวนะคะ โตมากับหมาก็เลยมีแต่หมา เล่นกับหมานะคะ และหมาคือขี้เล่นมาก อ๋อ นี่ไม่ต้องห่วงนะคะ โรงสีนี้เป็นโรงสีของป้าเราเอง นางก็ไปเล่นแกลบแล้วก็วิ่งแบบบ้ามากๆ ที่บ้านเฟิร์นเลี้ยงไก่ไว้ใช่ไหมคะ นางก็วิ่งไล่ไก่ ดื้อมาก แต่นางก็ไม่ได้กัดไก่นะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่าเผลอนะ ถ้าเผลอขโมยหมอนไปกัดนะ ของเล่นนางก็มีตั้ง 2-3 ชิ้นนะคะ ถ้านึกขึ้นได้นางก็จะคาบมาเล่น เฟิร์นอาบน้ำให้น้อง เรียกได้ว่าอาบน้ำในรอบปี มอลลี่เป็นหมาขนยาวนะคะ แล้วขนจะพันกันตรงแผงคอ เฟิร์นก็เลยตัดสินใจเอากรรไกรมาตัดขนน้อง เอ็นดูเลยอะ คือมันหวีไม่ได้นะคะ ก็ต้องตัดอย่างเดียวเลย เอ็นดูมาก น่ารักสุ ดๆ ส่วนเจ้าซีอาบน้ำไม่ได้เลย จับตัวก็ร้องลั่นบ้านอะ พอใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ที่บ้านก็จะมีการเลี้ยงหอปู่ตา ป้าๆ ก็เรียกให้เฟิร์นไปช่วยร้อยมาลัยนะคะ ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเลย ถึงจะใช้เวลานานหน่อย แต่ก็สามารถทำได้ สิ่งที่ยากที่สุดในพาร์ทนี้ก็คือการแหย่รูเข็ม ใช้เวลาแหย่รูเข็มแทบจะนานกว่าการทำมาลัยอีกอะ มาลัยนี้นะคะ เขาร้อยไปไว้ขายให้คนมาบูชา เอาไปไหว้หอปู่ตานะคะ อันนี้ก็ทำเสร็จเป็นพวงแรกนะคะ สวยอยู่นะ พอถึงวันไหว้ก็ตื่นเช้ามาก ไปถึงที่นู่นก็ประมาณ 7 โมงเช้านะคะ มีเวทีหมอลำซิ่ง มีโรงทาน หลายคนเขาก็เอาไก่ต้มนะคะ มาไหว้ที่หอปู่ตา ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะคะ คนยังมาไม่เยอะ สายๆ หน่อยคนก็เริ่มมาร่วมงานแล้วนะคะ บูชาพวงมาลัยไปไหว้หอปู่ สักพักเขาก็จะทำการสวดมนต์ แล้วก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือให้กับผู้อาวุโสในหมู่บ้าน ก็เป็นการกลับบ้านพักผ่อนที่คุ้มค่านะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับญาติพี่น้องพ่อแม่